สวัสดีค่ะสวนบ้านนะบอนสีนะคะสวนเราตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 79 นะคะแม่ค้าถ่ายทำไว้วันเสาร์ที่ 22 เมษายนนะคะเราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนนั่นเองค่ะเราจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านนะคะและโปรในวันนี้นะคะแม่ค้าจัดเป็นไม้ชุดนะคะมาให้ลูกค้าได้เลือกชมถึง8ชุดด้วยกันนะคะแต่ละชุดนะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะกระถาง5นิ้วหรืออาจจะเป็นไม้ป้ายไม้ด่างเข้ามานะคะเป็นกระถาง5นิ้วนะคะคือชุดนี้คือสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมทุกชุดเลยนะคะมากันที่ราคากันนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอนนะคะรับไปในราคา420 บาทรวมส่งค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะรับไปในโปรที่450 บาทรวมส่งนะคะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมรายการขายทั้ง8ชุดใน EP ที่ 79 นี้กันเลยค่ะ ชุดที่1นะคะแม่ค้าจัดฟอร์มกอนะคะพันดาวนะคะอยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นิ้วนะคะความสูงนะคะจะอยู่ประมาณ 15-18 เซนนะคะเป็นฟอร์มกอสวยเลยนะคะลูกค้านะแล้วก็ไม้กระถาง 4 นิ้วนะคะจะมีไม้ด่างหรือไม้ป้ายเข้าไปด้วยนะคะ2กระถางนะกระถางแรกนะคะแม่ค้าจัดพรเจ้าสัวให้1รายการนะคะกระถางที่2นะคะแม่ค้าจัดเพชรสุวรรณโชติให้อีก1รายการนะคะส่วนต้นนี้นะคะหอกสัตโลหะค่ะ รายการนี้นะคะจะเป็นสีสหัสฟอร์มก่อนะคะอยู่ในไซส์กระถาง4นิ้วนะคะค่ะก็ชุดที่1นะคะลูกค้าก็จะได้รับหน้าไม้ทั้ง5รายการนี้เลยนะคะขับมากันที่ชุดที่2นะคะแม่ค้ายังคงจัดพันดาวนะคะฟอร์มก่อให้อีก1กระถางนะคะอยู่ในไซส์สวยเลยนะคะล้นจอเลยนะกอนี้คือสวยมากๆค่ะแล้วก็มาดูกระถาง4นิ้วกันบ้างนะคะกระถางแรกนะคะแม่ค้าจัดอสงไขยให้1รายการนะคะแล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นบอนกาบด่างนะริ้วนะคะริ้วด่างสวยมากๆนะเทพนาคามาให้อีก1กระถางนะคะส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นใบกลมนะคะมีชื่อว่าเทพบุตรค่ะส่วนกระถางสุดท้ายนะคะฟอร์มนี้นะจะเป็นเอกราชนะคะฟอร์มสวยเลยนะคะใบหนาก้านใหญ่นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ด้วยนะคะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะชุดที่2นะคะลูกค้าจะได้รับหน้าไม้สวยๆไปแบบนี้ทั้ง5กระถางเลยนะคะ
ก็
ต่อกันที่ชุดที่3นะคะต้นนี้นะกระถางนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มกอนะคะแม่ค้าจัด เจ้าพระยานาหมื่นนะคะมาคู่กับพันดาวนะคะต้นนี้นะจะให้ดูนะคะน้องอยู่ในไซส์กระถาง5นิ้วนะคะมาดูไม้กระถาง4นิ้วกันบ้างนะคะต้นนี้นะจะเป็นม้าแก้วนะคะซึ่งจะเป็นม้าแก้วป้ายเขียวนะคะต้นนี้นะ นี่จะให้ดูนะคะ น้องป้ายสวยนะคะ ตัวนี้คือเลี้ยงไปสวยนะคะ ลูกค้านะ มาคู่กับกระบี่นายร้อยนะคะ กระบี่นายร้อยแม่ค้าก็จัดหาให้ด้วยนะคะ ต้นนี้นะคะจะเป็นอาทิตย์อุทัยฟอร์มก้อนะคะ แม่ค้าก็จัดมาให้ด้วยค่ะ กระถางสุดท้ายนะคะจะเป็นเพชรมณฑลนะคะ ต้นนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ กัดสีได้สวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะคะ หน้าไม้นะคะทั้ง 5 กระถางนี้นะคะ อยู่ในชุดที่ 3 ค่ะ ชุดที่ 4 นะคะ มาดูกันที่ไม้ฟอร์มกอกันก่อนเนาะแม่ค้าจัดพันดาวนะคะ ต้นนี้จะเป็นพรทิพย์นะคะ แทรกเข้ามาด้วยนะคะ กระถางนี้นะคะจะมีพันดาว 2 ต้นนะ แล้วก็จะมีพรทิพย์ 1 ต้นนะคะ เป็นไม้ฟอร์มกอแน่น ๆ เลยนะคะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ แม่ค้า จัด ตัวนี้นะคะจะเป็นเพชรสุวรรณโชตินะคะ ส่วนกระถางนี้จะเป็นเจ้าปอแก้วนะคะ มาคู่กับลูกไม้กาบนะคะ1กระถางค่ะ ส่วนต้นนี้จะเป็นเจ้าจักรพรรดิป้ายฟอร์มกอนะคะ มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าไม้นะคะทั้ง 5 กระถางนี้นะคะ อยู่ในชุดที่ 4 ค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ 5 นะคะ ดูที่กระถางนี้ก่อนแล้วกันเนาะแม่ค้าจัดไม้ฟอร์มกอนะคะนพเก้านะคะ ป้ายสวยๆเลยนะคะ จะให้ดูเนาะน้องอยู่ในไซส์กระถาง 6.5 นิ้วนะคะกระถางนี้ก็จะมีทั้ง2ต้นเลยนะคะนพเก้าป้ายสวยๆนะคะทำเป็นแม่พันธุ์ได้ดีมากๆค่ะ มาดูไม้กระถาง4นิ้วกันบ้างนะคะ แม่ค้าจัดสีสหัสฟอร์มกอมาให้1กระถางนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะจะเป็นเพลินนารานะคะ สวยมากๆค่ะต้นนี้นะ ต้นนี้นะคะจะเป็นเพชรไพฑูรย์นะคะ แล้วก็ต้นนี้นะคะจะเป็นไม้ป้ายเนาะพื้นเขียวป้ายแดงนะคะ รัตนสินนั่นเองค่ะ ค่ะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าไม้ทั้ง 5 รายการนี้นะคะ อยู่ในชุดที่ 5 ค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ 6 นะคะ เริ่มที่ไม้กระถางนี้กันก่อนนะคะ แม่ค้าจัดนางมณีวาสนามาให้ 1 กระถางนะคะ จะอยู่ในไซส์กระถาง 6.5 นิ้วนะคะ ใบใหม่มาก็ป้ายนะคะ จะให้ดูเนาะเดี๋ยวจะซูมให้ดูนะคะ น้องป้ายนะคะไม่มีหลุดป้ายนะ เป็นแม่พันธุ์ได้ดีเลยนะคะ แล้วก็มาต่อที่ไม้กระถาง 4 นิ้วทั้ง 4 กระถางเลยนะคะ แม่ค้าจัดทรัพย์เจริญมาให้ 1 รายการนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะจะเป็นเจ้าจักรพรรดิฟอร์มก้อนนะคะ แล้วก็นะคะมาต่อด้วยนี้แล้วกันนะคะพญามุจรินนะคะ แม่ค้าก็จัดมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ต้นนี้นะจะเป็นนะคะเดือนมกราคมนะคะ ฟอร์มโตเลยนะ น้องเริ่มสร้างหัวแล้วนะคะ สวยเลยนะชุดนี้นะค่ะมาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ ไม้นะคะทั้ง 5 กระถางนี้นะคะ อยู่ในชุดที่ 6 ค่ะ ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่ 7 นะคะ เริ่มที่ไม้ไซส์นี้ก่อนเลยนะคะ เป็นไซส์แม่พันธุ์นะคะ แม่ค้าจัดเท้ารำไพนะคะ มาให้ 1 กระถางนะคะ อยู่ในไซส์กระถาง 5.5 นิ้วนะคะ แล้วก็กระถางนี้นะคะ เป็นนะคะสุดรักนะคะ สุดรักเนาะน้องจะออกลักษณะด่างขาวนะคะ แล้วก็ต้นด้านหลังนะคะจะเป็นเจ้าพระยานาหมื่นนะคะ ไม้ฟอร์มกอนะคะ ลูกค้านะ แล้วก็กระถางนี้นะคะจะเป็นพรทิพย์ค่ะ ส่วนไม้ด่างอีกหนึ่งรายการนะเป็นแม่ค้าจัดสุริยะทรงกรดมาให้นะคะ ลักษณะทรงใบกลมนะคะ โทนสีจะออกด่างเปลือะนะ เป็นโทนสีออกสีโอรสนะคะ ส้มโอรสสวยนะต้นนี้คือเมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะคะ เขาจะค่อยๆขึ้นลายด่างมานะคะต้นนี้คือสวยน่าเก็บมากๆค่ะลูกค้า มาต่อกันที่ชุดที่ 8 นะคะ แม่ค้าจัดไม้ฟอร์มก้อนนะคะ เพชรมณฑลนะคะ มาให้ 1 กระถางนะคะต้นนี้เป็นฟอร์มกอแน่นๆเลยนะคะ สวยนะ แล้วก็เลี้ยงนอกตู้ได้สวยมากๆเลยนะคะ ท่านใดนะคะ ยังไม่มีเก็บนะคะ ต้นนี้คือน่าเก็บนะคะ เพราะว่าน้องเลี้ยงนอกตู้และให้โทนสีได้สวยนะคะ มาดูนะคะไม้4กระถาง 4 นิ้วทั้ง 4 รายการนะคะ เริ่มที่กระถางนี้ก่อนนะคะ แม่ค้าจัดธาตุบางแก้วมาให้ 1 กระถางนะคะ โทนออกสีชมพูนะคะ แล้วก็ไม้ป้ายนะคะ แม่ค้าจัดอับซ้อนสวรรค์มาให้ 1 รายการนะคะ ส่วนกระถางนี้นะคะจะเป็นไม้ฟอร์มก้อนะคะ พันดาวนะคะ แม่ค้าจัดมาให้ด้วยค่ะ 1 กระถางเนาะและกระถางสุดท้ายนะคะ จะเป็นยอดมงกุฎมาคู่กับศิลาเพชรนะคะ มาดูกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หน้าไม้ทั้ง 5 รายการนี้นะคะ อยู่ในชุดที่ 8 ค่ะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่ 79 นี้นะคะ ทั้ง 8 ชุดนะคะ มีชุดไหนถูกใจลูกค้าบ้างไหมคะ ลูกค้าพร้อมโอนนะคะ รับไปในโปรที่ 420 บาทรวมส่งค่ะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะ รับไปในโปรที่ 450 บาทรวมส่งค่ะ เราจะมีรอบจัดส่งนะคะ ไม้ชุดใน EP ที่ 79 นี้นะคะ เป็นวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนนะคะ เราจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ และช่องทางติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า